เช็คเช็คเช็ค
ที่เธอทำคือเซแซงแกล้งทำเป็นรักฉัน บอกให้เธอฉันดูดี เธอทำให้รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ Yeah you know me แต่เธอไม่เหมือนใครที่ฉันเคยมีภาพฟิล์มนั้นมันสวยตอนที่มันเบลอท้องฟ้านั้นมันสวยเวลาที่มีเธอเรื่องแย่ก็กลายเป็นดีตอนที่มีกันให้ฉันแยกจากเธอก็คงไม่มีวันกันแล้วกฎของเวลาก็เริ่มทำงาน
จอดำอะ
ใจเย็นใจเย็น
รักเราเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเมื่อวาน ตั้งแต่วันที่เธอนั้นได้เจอเขา
เพิ่งขึ้นเลยเนี่ย
กลายเป็นฉากนี้ไม่ได้มีแค่เราเอ้ยเธอไม่ได้เปลี่ยน
บินแน่
มาตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อจอเลยนะ
แต่เธอไม่พอเธอไม่ได้ทิ้ง แต่เธอนั้นไม่รอไม่ต้องสงสาร ฉันนั้นไม่ได้ขอก็แค่ทิ้งฉันไปกับเขาแล้วไม่คนเรา ที่ผ่านมาแค่โกหก อย่าสงสารฉันและทำให้มันจบ
จะนอนอยู่แล้วเมื่อกี้
ที่เธอทำคือเซแซงแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ว่าแม่งไม่ใช่เรื่องจริ
บุ๊กมายังอ่ะบุ๊กอะ
เพื่อนหนูตึงป่าว
ง การที่โดนเธอเซ
ตึงตึงตึง
แซงมันยากกว่าถูกเธอทิ้
บาซ่าฮา
ง เธอเธอโกหกจนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริง
ตึงเอาเรื่องอยู่นะ
มีพบมันก็มี
เสียงเสียงเพลงดังไปไหม
ชื่อเต็มเต็ม
<laughs> จริงเหรอชื่อเต็มชื่อนั่นเหรอ
บาซ่าห้า บุ๊กแปดสิบดาวละพี่
อืมไปไวอะบุ๊กอะ
ไม่ดักหรอก
ไอ้ดักก็ไม่ซีเรียสหรอกดักก็มาดักก็สนุกกันต่อ
แต่อีบาสสี่สิบดาว
เอาบัสก็สี่สิบดาวเหรอ่ะ จบยังจบยังเดี๋ยวไปแจมกันมาดีกว่า พี่ทำพี่ชงน้ำไป
บาสกดกับพวกพี่แบงค์
อะไรนะนะพิมพ์ใหม่นะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ ของจอไม่เห็น เนี่ยพิมพ์อะไรมาบัส
บาสกดกับแบงค์
บัสกับแบงค์อ๋อเขาคุยกันแล้วเหรอ กดอยู่ไหมกดอยู่ไหม
รักกันเหมือนเคย
<laughs>
ที่เต็มอ่ะ
อ้าวเพื่อไฟแช็กหาย แป๊บแป๊บไฟแช็กหาย เดี๋ยวเราหาใจกัน